สวัสดีครับคุณผู้ชม Sport Club สำหรับคนรักกีฬาวันนี้พาไปชมไฮไลท์ฟุตบอล เอเอฟซี แชมเปี้ยนส์ลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายครับ บีจีปทุมยูไนเต็ดตัวแทนจากประเทศไทยลงสนามพบกับอุราวะ เรดไดมอนด์ครับ เกมนี้เตะกันที่ไซตามะสเตเดียมครับสำหรับตัวผู้เล่นเกมนี้ บีจีปทุมก็ยังคงส่งตัวผู้เล่นตัวหลักลงสนามกันครบครับ ไม่ว่าจะเป็นสารัชอยู่เย็น พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุล วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญธีรศิลป์แดงดาและอิกซานฟานดี้ก็ลงสนามกันครบครันครับ สำหรับ บีจีปทุมตั้งเป้าเก็บชัยชนะให้ได้ เพราะว่าต้องการเดินหน้าสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของสโมสรครับ เริ่มเกมได้ ห้าสิบสอง วินาทีเท่านั้น อุราวะก็ยิงประตูขึ้นนำไปก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ แต่ว่าผู้ตัดสินไปเช็ค วี เอ อาร์ แล้วก็ริบประตูคืนครับ เกมนี้เทคนิคของมาโกโตะนี่ก็เปิดหน้าเข้ามาแลกกับทางเจ้าถิ่นจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ก็สู้กันได้สนุกครับ บีจี ก็มีโอกาสได้ลุ้นบ้างครับ หลายๆจังหวะแต่ว่า จังหวะสุดท้ายก็ยังไม่ดีพอครับ อย่างเช่นลูกนี้ครับ ได้เตะมุม ส่งสัญญาณมาที่หน้าประตูแล้วก็ได้โอกาสโขกครับ แต่ว่าไม่ตรงประตูครับ เนี่ยครับ บีจี ก็ยังพอมีโอกาสได้ลุ้นบ้างแต่อย่างว่าครับเกม pressing เกม pressing ของทีมจากญี่ปุ่นนี่ก็เล่นงานทีมจากตัวแทนจากประเทศไทยค่อนข้าง ทำให้ขึ้นเกมได้ลำบากครับ ในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกนี่ก็ ทำให้ บีจี ปทุมเนี่ย เล่นกันได้ลำบากครับ ต่อบอลกันได้ลำบากจังหวะนี้ครับ นาทีที่ ยี่สิบห้า อุราวะก็มีโอกาสส่งบอลเข้าไปกองก้นตะข่ายครับ แต่ว่าผู้ตัดสินยกเป็นลูกล้ำหน้าครับ แหมจะบอกว่าช่วง ยี่สิบห้า นาทีแรกนี่ถือว่าโชคยังเข้าข้าง บีจี ครับ เพราะว่า อุราวะเนี่ยยิงไปสองประตูแต่ว่ายังไม่ได้เลยนะครับ จนกระทั่งนาทีที่ สามสิบสอง ครับ อุราวะก็ได้ประตูออกนำจนได้จากการยิงของเจนคาสันครับที่ซัดเต็มข้อเลย กิติพงษ์ภูแถวเชือกนี่พยายามปัดแล้วครับ แต่ว่าบอลมันแรงครับ สุดท้ายก็ อุราวะเรดก็นำ บีจี ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ จากนั้น บีจี ก็พยายามเปิดเกมบุกแรกครับ หวังที่จะทวงประตูคืนได้ แต่ว่าจังหวะสุดท้ายเนี่ยก็ยังไม่ดีพอครับ ยังทำอะไรได้ไม่ถนัด เพราะว่ายังโดนเกม pressing ของอุราวะเนี่ยเข้ากดดันอย่างต่อเนื่องครับ ยิ่งเล่นเกมก็ยิ่งห่างชั้นไปเรื่อยๆครับ อุราวะก็เป็นฝ่ายครองบอลได้มากกว่าขึ้นเรื่อยๆครับ เล่นไปเล่นมานาทีที่ สี่สิบสอง จากที่ บีจี พยายามจะทำเกมเข้าบุกหวังจะได้ประตูคืนครับ สุดท้ายก็มาโดนเม็ดที่สองครับ จากลูกเตะมุมของ เคน อิวาโอะเปิดมาที่หน้าประตูครับ แล้วก็เป็นอิวานามิที่ขึ้นโขกครับ ส่งบอลเข้าสู่ก้นตะข่ายครับ อุราวะเรดไดมอนด์นำห่าง บีจี เป็นสองประตูต่อศูนย์ครับ เข้าสู่ครึ่งหลังครับ บี จี ก็ยังคงเดินหน้าบุกครับ แต่ว่ายังไม่สามารถยิงผ่านมือผู้รักษาประตูของอุราวะได้ ยิ่งเล่นเกมก็ยิ่งแผ่วครับ เป็นอุราวะที่เป็นฝ่ายขึงเกมไว้ได้หมดครับ เวลา บี จี บุกมาก็ยังลงมาตั้งรับกันได้อย่างเหนียวแน่นครับ บี จี ก็ยังไม่สามารถทำประตูตีไข่แตกได้นะครับ จนกระทั่งนาทีที่ หกสิบห้า ครับ อุราวะก็มาได้ประตูที่สามจากจังหวะนี้ครับ จากโคอิซึมิครับ โอ้โห ซัดเข้าไปดูแฟนบอลในสนามของอุราวะครับ อุราวะนี่ขึ้นชื่อว่าเป็นทีมที่มีแฟนบอลเยอะที่สุดครับ เกมนี้ก็เข้ามาชมกันหนาตาครับ และนาทีที่ เจ็ดสิบสอง ครับ อื้อหือ อุราวะได้ประตูที่สี่จากอากิโมโตะครับ ดูแฟนบอล โอ้โห บรรยากาศนี่สุดยอดจริงๆครับ เล่นไปเล่นมาก็ยิ่งแสดงให้เห็นครับว่าฟุตบอลเจลีกนี่ยังห่างชั้นจากฟุตบอลไทยอยู่พอสมควรครับ โอ้ว่า บี จี นี่มาดีแล้วนะครับ พอมาเจอของจริง เพราะว่าอุราวะนี่เป็นแชมป์ เอเอฟซี แชมเปี้ยนลีกอยู่สองสมัยครับ แหมมาเจอกันแบบนี้ก็ถือว่าถ้าเกิดมองในแง่ดีก็คือนักเตะเราได้ประสบการณ์นะครับ สุดท้ายครับก็จบเกมครับ บี จี สู้ไม่ไหวจริงๆครับ แพ้ไป ศูนย์ประตูต่อสี่ครับ ตกรอบแปดทีมสุดท้ายครับ ส่วนอุราวะเรดไดมอนด์ก็จะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปพบกับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์แชมป์เก่าสองสมัยจากเกาหลีใต้ครับที่เอาชนะวิสเซลโกเบจากญี่ปุ่นในช่วงต่อเวลาพิเศษสามประตูต่อหนึ่งครับหลังเสมอกันในเวลาปกติหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับหลังจบเกมครับมาโกโตะเทกุระโมริกุนซือของ บีจี ปทุมก็ให้สัมภาษณ์ว่าวันนี้เตรียมทีมมาสู้อย่างเต็มที่ครับเริ่มเกมมาในช่วงต้นเกมนี่ถือว่า วี อาร์ ช่วยไว้สองครั้งแต่สุดท้ายก็ยอมรับครับว่านักเตะเราสู้ไม่ได้จริงๆครับส่วนตัวเขาเองเขาก็ได้บอกกับนักเตะทุกคนว่าพวกคุณทำได้อย่างเต็มที่และดีที่สุดแล้วอีกประเด็นก็คือเรื่องความคุ้นชินกับสภาพสนามครับมีนักเตะบางคนไม่เคยเจอสภาพสนามแบบนี้ทำให้เล่นไม่ถนัดครับแล้วก็ส่งผลต่อเกมในนัดนี้ด้วยครับแต่สุดท้ายแล้วเราก็จะนำเอาสิ่งผิดพลาดทั้งหมดเนี่ยกลับไปปรับปรุงทั้งเรื่องของการเคลื่อนที่ที่นักเตะไทยจะต้องนำไปพัฒนาให้ทันเจลีกและบอกกับนักเตะทุกคนว่าจะต้องนำประสบการณ์ครั้งนี้ไปพัฒนาตัวเองเพื่อให้สู้กับนักเตะระดับเอเชียได้ก็จริงอย่างที่มาโกโตะเขาบอกครับเพราะว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับนักเตะไทยเพราะว่าเกมนี้อดีตแชมป์เจลีกเล่นแสดงให้เห็นว่าเจลีกกับไทยลีกเนี่ยยังคงห่างชั้นกันเยอะครับทั้งเรื่องแท็กติกเรื่องสภาพความฟิตแล้วก็ความสามารถเฉพาะตัวครับนักเตะญี่ปุ่นนี่แสดงให้เห็นแล้วว่าเหนือชั้นกว่าพวกเราจริงๆครับมาดูเรื่องรายได้กันบ้างครับแม้ว่า บีจี ปทุมจะหยุดตัวเองอยู่ในรอบแปดทีมสุดท้ายครับรอบที่แล้วรอบสิบหกทีมสุดท้ายเนี่ยที่เขาผ่านมาได้ด้วยการเอาชนะคิดฉีไปสี่ประตูต่อศูนย์ทำให้พวกเขามีรายได้ รายได้รวมนี่ สิบเจ็ด ล้านกว่าบาทครับ ทีนี้มาดูรายได้หลังจากที่ บีจี ปทุมตกรอบ แปด ทีมสุดท้ายครับ ได้เงินรางวัลสะสมรวม ห้าแสนสองหมื่น เหรียญสหรัฐหรือประมาณ สิบแปด ล้านกว่าบาทครับ เป็นเงินที่ได้มาจากโบนัสแมตช์ชนะแมตช์ละ ห้าหมื่น เหรียญสหรัฐ สาม นัด ได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญสหรัฐหรือประมาณ ห้าล้านสี่ ครับ โบนัสเสมอแมตช์ละ หนึ่งหมื่น เหรียญ ก็เสมอไป สาม นัด ได้ไป สามหมื่น เหรียญสหรัฐ หรือเป็นเงินประมาณ หนึ่ง ล้านบาทครับ โบนัสเข้ารอบ สิบหก ทีมอีก หนึ่งแสน เหรียญประมาณ สามล้านหก โบนัสเข้ารอบ แปด ทีมอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญสหรัฐครับ เป็นเงินไทยประมาณ ห้าล้านสี่ ทั้งนี้ก็จะบวกค่าเดินทางในรอบน็อกเอาท์อีกรอบละ สี่หมื่นห้าพัน เหรียญครับ ทั้งหมด สอง รอบก็ประมาณ สามล้านสอง ครับ โอ้โห เป็นเงินที่ บี จี จะได้นี่ก็เกือบเกือบ สิบเก้า ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับโปรแกรมของ บีจี ปทุมหลังจากนี้จะยังไม่กลับเลยนะครับ จะอยู่ซ้อมต่อที่ญี่ปุ่นอีก สอง วัน และจะเดินทางกลับประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ครับ แล้วก็จะมีโปรแกรมถือว่าเป็นเกมบิ๊กแมตช์ในไทยลีกครับ บีจี ปทุมจะพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีกครั้งครับ หลังจากที่เอาชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในเกม Thailand Champion Cup เมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาครับ โอ้โห ถือว่าเป็นแมตช์อีกหนึ่งแมตช์สำคัญที่แฟนๆรอชมกันเลยครับ บุรีรัมย์ก็รอที่จะถอนแค้น บี จี อยู่นะครับ ก็ต้องมาติดตามกันดูนะครับว่าผลการแข่งขันในนัดที่จะถึงนี้จะเป็นยังไงครับ และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดของ บีจี ปทุมในศึก เอเอฟซี แชมเปียนส์ลีกครับ แม้ว่าจะต้องตกรอบ แปด ทีมสุดท้าย แต่เชื่อว่าแฟนๆ ก็ยังคงเอาใจเชียร์ แล้วก็ให้กำลังใจนักเตะไทยในเวทีระดับเอเชียกันต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ